ว่ากันว่ารถที่จอดช่อง Supercar พรมแดงได้ต้องเป็นรถราคาแพง ว่ากันว่าที่จอดรถของ Supercar ก็ต้องเป็นรถระดับ Supercar ที่ได้จอดตรงนั้นเท่านั้น
Ferrari Lamborghini Nissan จี ที อาร์ Audi อาร์ สี่ อาร์ หก อาร์ แปด Bentley Lotus
แต่ว่ากันว่ารถราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาทก็สามารถจอดที่จอด Supercar ตามห้างดังได้เหมือนกันโย่สวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเล่าเรื่องสี่ล้อซีซั่นสี่ของเจ็ดอันดับรถราคาถูกที่สามารถจอดใน Supercar ได้ครับผม สบายดีกันไหมครับเพื่อนๆวันนี้นะก็จะมาแปลกแหวกแนวกันนิดนึงไม่ใช่เรื่องประวัติอะไรนะครับแต่ว่าจะเป็นพูดถึงที่จอดรถพรมแดงตามห้างหรูห้างดังใจกลางกรุงเทพนะครับที่เรารู้จักกันดีและก็เป็นประเด็นร้อนถกเถียงกันในวงการมาอย่างยาวนานมากว่าเฮ้ยที่จอดรถ Supercar มันก็ต้อง Supercar หรือเปล่าแล้วทีนี้คำว่า Supercar เนี่ยคุณจะเอาอะไรมาตั้งกฎคำเนี้ยคุณจะ define มันเลือกยังไงว่าอันเนี้ย Supercar เพราะเราเห็นทุกครั้งว่ารถที่ไม่ใช่ Supercar ก็สามารถจอด Supercar ได้ถ้าเป็นแบรนด์นี้อย่าง Porsche ไม่ว่าจะราคาหลักแสนหลัก สองสาม ล้านหลัก ห้าหก ล้านก็สามารถจอดได้จริงๆแล้วรถราคาเท่าไหร่กันแน่ที่สามารถจอดตรงนี้ได้จริงๆผมเคยได้ยินด้วยนะครับว่ามีห้างดังห้างหนึ่งเคยคุยกันว่าเขาจะออกกฎแต่คุยกันมานานแล้วซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะไม่ออกละแต่เขาบอกว่าเขาจะออกกฎจากราคาเพราะว่าห้างนี้ฮิตมากไปแล้วแน่นไปแล้วแน่นรถที่มีมูลค่าต่ำกว่าสิบล้านจะไม่สามารถจอดพรมแดง Supercar ได้อ่ามูลค่านี่นับจากวันนั้นนะครับไม่ได้นับจากซื้อมือหนึ่งสิบล้านวันนี้เหลือเท่านี้เท่านี้เขาไม่ได้นับเขานับจากวันนั้นเลยนะครับแล้วก็มีการประชุมกันนู่นนี่นั่นสุดท้ายครับไม่เอาครับเพื่อนๆคิดว่าไงถ้าเกิดมีกฎว่าต้องสิบล้านขึ้นราคาปัจจุบันสมมุติแล้วกันครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราซื้อ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง มาซึ่งเป็น sport car ของ Porsche แต่ในแบรนด์ Porsche เนี่ยมันจอด Supercar ได้อยู่แล้วเราออกมือหนึ่งเลย brand new สิบสองล้านเวลาผ่านไปเจ็ดปีแปดปีเก้าปีซึ่งเราก็ยังรักรถคันนี้อยู่มันก็เป็นรถที่ดีมากๆแต่มูลค่าวันนี้มันอาจจะเหลือหกล้านห้าล้านแบบนี้กลายเป็นว่าเราขับไปปุ๊บเขาบอกไม่ให้จอดนะครับมูลค่าคุณมันมันรุ่นเก่าแล้วนะครับมันเหลือแค่ไม่ถึงสิบล้านจอดไม่ได้น่าจะเป็นประเด็นอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆคิดว่ากฎแบบไหนแฟร์ที่สุดมาลองคอมเมนต์กันก่อนได้นะเพราะว่าพูดยากนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะพามาดูเจ็ดอันดับรถราคาถูกนะครับที่สามารถจอด Supercar ได้ณปัจจุบันผมบอกแล้วว่าอยากจอดตรงนั้นไม่ต้องเสียเงิน สิบยี่สิบ ล้านหลักแสนก็สามารถจอดได้แล้วอ่า ไปดูกันครับอันดับเจ็ดมันคือรถจากแดนผู้ดีอังกฤษมากับเครื่องยนต์ใหญ่ๆ ดับเบิลยู สิบสอง และเจ้านี่ก็คือ Bentley Flying Spur เจ้า Flying Spur ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันห้า ที่งาน Geneva Motor Show ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า และจริงๆ แล้วเนี่ยเจ้า Flying Spur ถือว่าเป็นรถรุ่นแรกๆ หลังจากที่ Volkswagen Group ได้ซื้อ Bentley ไปในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ และเพื่อทำให้ Bentley กลับมาพังงานอีกครั้งทาง Volkswagen Group เลยจัดเต็ม ยัดเทคโนโลยีเข้าไปให้หมดครับ ทั้งช่วงล่าง Air Sus พร้อมกับระบบ Adaptive ที่สามารถปรับช่วงล่างตามที่เราขับขี่ได้แบบ Real Time รวมถึงเครื่อง ดับเบิลยู สิบสอง หก ลิตร Twin Turbo รีดแรงม้าได้ ห้าร้อยหกสิบ ตัว กับแรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เยอะกว่า Lamborghini Gallardo ในยุคเดียวกันซะอีก และด้วยระบบขับ สี่ ครับ มาเลยทำศูนย์ถึงร้อยได้ใน สี่จุดเก้า วิ กับความเร็วสูงสุดที่ สามร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในรถ สี่ ประตูที่เร็วที่สุดในโลกณยุคนั้นเลยทีเดียว เหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่ด้วยปัญหาจากช่วงล่างถุงลมที่ชอบพังบ่อยๆครับ หรือจะเป็นประเก็นฝาสูบชอบรั่วซึมครับทำให้ราคาของมันเนี่ยจากรถใหม่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้าน ร่วงเหลือแค่ สองจุดเจ็ด ล้านเท่านั้นครับผม และใน เจ็ด อันดับนี้ครับเราจะครอบคลุมรถทุกแบบเลยนะครับ ตั้งแต่รถสปอร์ต รถสุดหรูมากๆ ในราคาย่อมเยา และก็มีรถสำหรับลง track ด้วยครับ ฉะนั้นไม่รอช้าครับไปต่อกันที่อันดับ หก มันคือรถที่ได้นางฟ้าโบยบินอยู่หน้ารถ มันคือรถที่ถูกนั่งโดยพระราชินีแห่งอังกฤษ และเจ้านี่ก็คือ Rolls Royce Silver Wraith ทู เจ้าคันนี้ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เพื่อมาเป็นรุ่น Long Wheelbase ของ Silver Shadow และมันยังเป็นรุ่นแรกที่เปลี่ยนการออกแบบโค้งๆให้เหลี่ยมมากขึ้น ทำให้รู้สึกเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น และเพื่อเป็นที่สุดของความสบาย นี่เป็น Rolls Royce รุ่นแรกๆที่ได้ช่วงล่างแบบ Self Leveling ที่ได้ลิขสิทธิ์จาก Citroën เรียกว่าเจอหลุมยังไงก็นุ่มสบายแน่นอนครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็ยังคงเป็นเครื่องใหญ่ๆ แรงบิดเยอะๆ วี แปด หกจุดเจ็ดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แรงม้ากับแรงบิดหนักๆที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ราคามือหนึ่งเนี่ยในสมัยนั้นเทียบกับเงินปัจจุบันเนี่ยต้องมีเงินประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท แต่วันนี้ครับเราสามารถครอบครองได้ที่ราคาประมาณ สองจุดสี่ ล้านบาทเท่านั้นครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าค่าซ่อมของเจ้าคันนี้อาจจะแพงกว่าค่าตัวรถก็เป็นได้ อันดับ ห้า มันคือรถสนามที่น้ำหนักเบาเท่ากับโลโล ยี่สิบเจ็ด ตัว มันคือรถจากแดนผู้ดีอังกฤษ แต่ใช้เครื่องยนต์จากโตโยต้าและเจ้านี่ก็คือ Lotus Elise Series ทู เจ้า Elise Series สอง ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันหนึ่ง โดยตัวถังจากซีรีส์หนึ่งที่ถูกพัฒนาเพิ่มให้ผ่านกฎหมายด้านความปลอดภัยของยุโรปครับ และความเจ๋งมันก็คือ ด้วยความที่ทีมวิศวกรอยากให้เจ้า Lotus คันนี้มีน้ำหนักที่เบามากๆ ก็เลยเลือกใช้วัสดุอลูมิเนียมที่ทุกคนรู้ว่ามันน้ำหนักเบาจริงๆ แต่การที่เชื่อมอลูเนี่ยมันจะทำให้ความแข็งแรงของรถมันน้อยลงครับ และถ้าจะให้แข็งแรงเท่าเดิมก็ต้องใช้วัสดุอลูมิเนียมสองเท่า ก็แปลว่าหนักคูณสองเข้าไปอีก นั่นก็เลยทำให้ทีมวิศวกรเขาครับใช้กาวแทนการเชื่อมเพื่อประกอบตัวถังขึ้นมาทั้งคัน น้ำหนักเขาก็เลยอยู่แค่ราวๆ แปดร้อย กิโลกรัมเท่านั้น ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ก็ถูกยกมาจาก Toyota Celica รหัส สอง แซด แซด หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่ สูบ รีดแรงม้าได้ราวๆ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบ ตัว เป็นอะไรที่ทนทานโพดๆถูกใจสายลากรอบตอนวิ่ง circuit สุดๆครับด้วยน้ำหนักรถที่เบามาเลยทำศูนย์ หนึ่งร้อยได้ใน สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้นแถมรุ่น Supercharge ที่แรงขึ้นอีกราวๆห้าสิบม้าทำศูนย์ หนึ่งร้อยได้ใน สี่จุดสอง วิเทียบเท่ารถ สี่ห้าร้อย ม้าในปัจจุบันและไม่หมดแค่นั้นครับเจ้า Lotus Elise ยังทำเวลาต่อรอบของสนาม Top Gear ได้เร็วกว่า Maserati เอ็ม ซี ยี่สิบ หกร้อย ม้าอีกด้วยครับและด้วยความโหดขนาดนี้เครื่องที่ทนทานขนาดนี้สนนราคาณป้ายแดง สี่ถึงห้า ล้านบาทแต่ปัจจุบันเพื่อนๆสามารถครอบครองได้ที่ราวๆสองล้านบาทก็สามารถจอด Supercar ได้แล้วครับอันดับสี่มันคือรถที่ได้ชื่อมาจากจระเข้แห่งเซาท์แอฟริกามันคือรถที่ออกมาเพื่อกอบกู้แบรนด์ Porsche และเจ้านี่ก็คือ Porsche Cayman เจ้า Cayman ครับถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันห้า เพราะฉะนั้นแฟนๆสายเลือดกบน่าจะรู้ดีว่ามันคือ Cayman รหัส เก้าแปดเจ็ด ที่ผมเคยทำ วี เอส กับ เจ็ดหนึ่งแปด ตัวล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยจบคลิปนี้หรือไปดูกันนะครับเจ้า Cayman ตัวนี้เป็นรุ่นที่มาทดแทน Boxer เก้าแปดหก ที่หลายคนทั่วโลกบ่นว่าหน้าตามันแปลกๆเนื่องจาก เก้าแปดหก ก็ได้ ดี เอ็น เอ การออกแบบมาจาก เก้าเก้าหก แต่พอเป็น เก้าแปดเจ็ด ก็ได้ ดี เอ็น เอ มาจาก เก้าเก้าเจ็ด หน้าตาของมันหล่อเหลาขึ้นเยอะเรียกว่าเป็นรถรับสาวในตำนานเลยก็ว่าได้และเครื่องยนต์ของมันก็ไม่ธรรมดาครับมันได้เครื่อง สองจุดเจ็ด ลิตร หก สูบนอนไร้ระบบอากาศที่รีดแรงม้าได้ สองร้อยสี่สิบ ตัวทำศูนย์ หนึ่งร้อย ได้ราวๆ เจ็ด วินาทีแต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาก็คือตำแหน่งการวางเครื่องที่อยู่กลางรถไม่เหมือนกับ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่อยู่ท้ายรถทำให้ balance ของมันดีมากๆเลี้ยวก็คมทางตรงก็พอได้และถ้าใครอยากขับ Porsche ในราคาย่อมเยาที่สามารถจอด Supercar ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่า ไอ เอ็ม เอส bearing หรือลูกปืนเพลาโซ่จะแตกจนทำให้เครื่องอาจจะพังได้ทั้งตัวเพื่อนๆก็สามารถซื้อได้ในราคาประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นหรือถ้าใครเพิ่มงบอีกสัก สี่ห้า แสนผมก็แนะนำ เก้าแปดเจ็ดจุดสอง ที่แก้ปัญหาเจ้า bearing นี้มาแล้วแถมได้เกียร์ พี ดี เค Dual Clutch ที่สับเร็วมากขึ้นด้วยครับและแน่นอนว่าตอนสมัยเปิดตัวแรกราคาเขาอยู่ประมาณ หก ล้านบาทอันดับ สาม มันคือรถที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลของ bmw m five แล้วเขาได้ฉายาว่า One Man One Engine พูดขนาดนี้สายรถต้องรู้แล้วล่ะครับว่านี่ก็คือ Mercedes-Benz E หกสาม amg ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เจ้า อี หกสาม ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันเก้า ที่ New York International Auto Show เพื่อมาสืบสานตำนานรถซีดานที่เร็วที่สุดในโลกอย่าง อี หกสาม ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ซึ่งหน้าตาของมันก็เหมือนกับการเอา สองหนึ่งหนึ่ง มาวาดใหม่ด้วยไม้บรรทัด ซึ่งทำให้มันดูสวยทันสมัยมากขึ้นเยอะครับ อย่างตัวผมเองก็ใช้ E-Coupe ตั้งแต่ออกมาใหม่นี่หล่อโพดๆและความหล่อเหลาก็มากับเครื่องในตำนานอย่าง เอ็ม หนึ่งห้าหก วี แปด หกจุดสอง ลิตร ไร้ระบบอากาศรีดแรงม้าได้ ห้ ร้อยยี่สิบห้า ตัวกับแรงบิดหนักๆที่ หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตรทำศูนย์ หนึ่งร้อย ได้ประมาณ สี่จุดห้า วิ พร้อมกับ top speed ที่ สองร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่แน่นอนนะครับ ถ้าปลดความเร็วปลายยังไงก็ทะลุ สามร้อย แบบสบายๆครับทุกคน และนี่เป็น อี หกสิบสาม รุ่นแรกครับ ที่ได้ระบบ amg Dynamic Control สี่ ปุ่มที่อยู่ตรงกลางคอนโซลครับ ทั้งเครื่องยนต์เกียร์โช้คปรับได้ให้เข้ากับการขับขี่เรามากที่สุดครับ แต่ถ้าเครื่อง วี แปด หกจุดสอง ลิตรยังแรงไม่พอ ก็มี Pre Facelift ตัวท้ายๆ กับตัว Facelift ที่เปลี่ยนเครื่องใหม่เป็น วี แปด ห้าจุดห้า ลิตร Bi-Turbo รีดแรงม้าได้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวกับแรงบิดหนักๆที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรทำศูนย์ หนึ่งร้อย ได้ใน สี่จุดสอง วิ แถมมีรุ่น โฟร์มาติก ที่ทำศูนย์ หนึ่งร้อย ได้เร็วขึ้นเหลือ สามจุดเจ็ด วินาที นี่มันเลขของ Supercar ชัดๆ และสำหรับสายซิ่งครับ ก็ไม่พลาดอย่างแน่นอน เพราะแค่จับมันเปลี่ยนของแต่งไม่กี่ชิ้น ก็สามารถรีดแรงม้าได้ทะลุ เจ็ดร้อย ตัวแบบสบายๆ ส่วนเรื่องราคาถ้าใครรับเรื่อง maintenance ได้นะครับ ทั้ง camshaft ที่มีโอกาสพัง หรือจะเป็นน็อตฝาเครื่องที่ขึ้นสนิมจนแตกเนี่ยทำให้น้ำเข้ามาผสมกับน้ำมันได้สำหรับรถใหม่ขับก่อนรอก่อน ให้เพื่อนๆครอบครองได้ที่ราคา สิบสอง ล้านบาท แต่ณปัจจุบันนะครับเราก็สามารถครอบครองได้ที่ราวๆ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทสำหรับตัว Pre Facelift หรือราวๆ สอง ล้านบวกลบสำหรับตัว Facelift ครับ อันดับ สอง มันคือรถบ้านๆที่ได้เครื่องอันทรงพลังจากรถแข่งฟอร์มูล่าวัน และมันก็เป็นหนึ่งในรถที่เสียดีเอ้ยเสียงดีที่สุดในโลกครับ และเจ้านี่ก็คือ bmw m5 e หกสิบ เจ้า m ห้า e หกสิบ ครับ ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสาม จากการที่วิศวกร M Division คันไม้คันมืออยากจะยัดเครื่อง เอฟ วัน วี สิบ ที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ภูมิใจที่ได้ลงแข่ง เอฟ วัน ใส่ลงไปใน เอ็ม ห้า ตัวใหม่ ก็เลยกลายเป็น เอ็ม ห้า รุ่นแรกของโลกที่ใช้เครื่องใหญ่ๆ วี สิบ ห้าจุดศูนย์ ลิตร ไร้ระบบอากาศ รีดแรงม้าได้ ห้าร้อยเจ็ด ตัว กับแรงบิด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ชนกับเกียร์ เอส เอ็ม จี Single Clutch เจ็ด Speed ครั้งแรกของโลก เอ็ม ห้า อีกแล้ว ซึ่งเกียร์ลูกนี้ครับสามารถสับเกียร์ได้ไวถึง หกสิบห้า millisecond แต่ถ้าขับช้าๆนี่กระตุกสุดๆ และที่ผมชอบมากๆครับ เพื่อนๆสามารถกดโหมด พี สี่ร้อย ให้เครื่องยนต์เราปล่อยพลังแค่ สี่ร้อย ม้าก็ได้ แต่ถ้าอยากซิ่งเมื่อไหร่ก็แค่ปรับเป็น พี ห้าร้อย เพื่อปลดล็อกม้าทั้ง ห้าร้อย ตัวแบบเต็มๆ และทั้งหมดทั้งปวงครับ เขาสามารถทำศูนย์ หนึ่งร้อย ได้ใน สี่จุดสอง วิ กับความเร็ว top speed พอๆกับ Lamborghini Gallardo รุ่นแรกที่ สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และผมบอกเลยว่าเสียงของมันหวานมากๆครับไม่เชื่อฟัง เสียงที่เพราะสนอหูแบบนี้ก็ต้องแลกมากับค่าดูแลที่หนักกระเป๋าไม่แพ้กันครับ เพราะทาง M Division เนี่ยเขาได้clearance แบริ่งก้านสูบมาไม่ค่อยดีครับ น้ำมันเครื่องก็เลยเลี้ยงไม่ถึงทำให้พังนั่นเองครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ เพราะเพื่อนๆจอดรถที่ Supercar ได้ด้วยราคาป้ายแดง สิบห้า ล้านบาท แต่ปัจจุบันนะครับเราสามารถหาซื้อได้ในราคาเพียง แปดแสน กว่าบาทสำหรับรถย้ายของและราวๆเกือบ สอง ล้านสำหรับรถแท้ครับ ในที่สุดเราก็มาถึงอันดับหนึ่งครับ มันคือรถที่ได้โลโก้ที่มาจากตรีศูลของโพไซดอน และมันคือรถที่มีชื่อรุ่นที่จำง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จัก เจ้านี่ก็คือ Maserati ทู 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 บูม เจ้า Maserati ตองสองถือว่าเป็นรถที่ถูกสร้างมาเพื่อให้ขายดีขึ้นหลังจากเปลี่ยนเจ้าของใหม่ครับซึ่งทางเจ้าของใหม่บอกว่า Maserati รุ่นก่อนๆมันแพงเกินไปต้นทุนสร้างก็แพงขายก็แพงแบบนี้ใครจะไปซื้อเขาก็เลยจัดรุ่นสองสองสองออกมาในราคาที่ถูกลงครับเป้าหมายคือให้คนสามารถเข้าถึงรถ Maserati ได้มากขึ้นและถึงเจ้าสองสองสองจะหน้าตาเหลี่ยมๆเข้ากับยุค แปดสิบ มากับเครื่องแรง วี หก สองจุดแปด ลิตรรีดแรงม้าได้สองร้อยยี่สิบห้าตัวส่งกำลังไปล้อหลังครบเครื่องเรื่องขับสนุกครับก็ไม่แปลกใจว่าเปิดตัวมาปีแรกก็ได้ทำยอดขายทะลุเป้าไปครับมากกว่า สี่หมื่น คันในปีแรกครับผมโอ้โหแต่สุดท้ายครับด้วยปัญหาของมันรวมถึงวัสดุภายในรถที่ไม่มีคุณภาพจากการลด cost ในการผลิตทำให้หลายๆสื่อทั้ง Times Magazine ออกมาบอกว่าเจ้าสองสองสองคันนี้คือรถที่ห่วยที่สุดตั้งแต่ Maserati เคยผลิตมาเลยครับส่วนเรื่องราคานะครับเพื่อนๆต้องตกใจเพราะเท่าที่ผมไปเจอใน Facebook Marketplace ก็มีเจ้าสองสองสองคันนี้วางขายอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทเท่านั้นเพื่อนๆจะซื้อคันนี้ที่สามารถจอด Supercar ได้หรือจะซื้อ Neta V ประหยัดน้ำมันไม่ต้อง maintenance ไม่ต้องห่วงอะไรเลยมาคอมเมนต์กันได้ครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็หลากหลายเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับรถที่จะจอด Supercar ได้นะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงเขาควรจะตั้งกฎเกณฑ์แบบไหนเพื่อให้แฟร์ที่สุดนะครับก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะเพราะมันก็ยังเป็นเรื่องที่คนในวงการรถยนต์ก็ยังถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลานะครับก็สนุกสนานกันนะครับแน่นอนสุดครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ตามคลิปจนจบครับใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ